นะ อย่าลืมเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น แล้วตามด้วยคำถามวันนี้หมาน้อยมาแต่วันเลยนะ <laughs> ว่าไงหมาน้อยเจ้ามีอะไรจะมาถามเร็ว นะเออ เร็วเข้ามากันได้เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ อย่าเริ่มหนูนายี่สิบสามเป็นยังไงนะหนูนานะ มาแล้ว ได้นะไพ่สามถ้วยนะหนูนา มีเหตุได้เงินนะเนี่ยนะจากเลขยี่สิบสามแล้ว คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เปิดศักราชมาหนูนาก็โชคดีเลยนะ เอาเร็วเข้ามากันได้ นะ เร็วสิกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อย่ามัวแต่ช้า อย่ามัวแต่ลังเล รีบๆเข้าเร็วเซ่ อย่าช้าเออจัดมา อย่าลืมคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น นะ เมื่อแชร์แล้วอย่าลืมตามด้วยชื่อเล่นนะและตามด้วยคำถาม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะเออ เมื่อก่อนมีถุงใต้ตาเดี๋ยวนี้ไม่มีถุงแล้วถุงหายไปแล้วเริ่มคล้ำนะหนูนา จาบี้จะโทรมาไหมอ่ะเดี๋ยวดูให้ เขาทำงานอยู่อ่ะ ไพ่แปดเหรียญกำลังหาเงินอยู่ แต่คิดว่าถ้าหาเงินเสร็จแล้ว <laughs> น่าจะ ยังไม่ติดต่อมานะนะวันนี้นะ นะยังไม่มานะ เหมือนไปหาเงินก่อนนะตอนเนี้ยหาเงินก่อน นะ เอาเข้ามาเร็วเจ้าทั้งหลาย คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เร็วสิเอออย่าช้ากัน จัดของขวัญเข้ามานะหัวใจส้ม เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะอย่างละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพียงเท่านั้นนะอย่าลืม นะเดี๋ยวกินคอลลาเจนก่อน นะเออ เร็ว <coughs> นะ <coughs> อย่าลืมอย่างละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพียงเท่านั้น นะเจ้าทั้งหลาย ได้เวลาแล้วเร็วเซ่ อย่าช้า <coughs> เดี๋ยวเสียเวลา เร็วเออเจ้าทั้งหลาย นะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะตั้งคำถามกันได้เลยนะ <coughs> ยุคยุคโควิด แล้วก็ยุคอะไรนะ ยุคไอ้นี่เหรียญทำน้ำมนต์ยุคเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง นะ
พี เอ็ม สองจุดห้า
พีเอ็ม สองจุดห้า เนี่ยผมกำลังกินไอ้น้ำมนต์เนี่ยน้ำมนต์นะผสมคอลลาเจน นะ น้ำมนต์ผสมคอลลาเจน <coughs> นะ น้ำน้ำมนต์ผสมคอลลาเจนเหรียญทำน้ำมนต์นะเอามาเสกท่านเล่าให้ฟังว่าเมื่อใดก็ตามที่น้ำฟ้าอากาศเป็นพิษให้เอาเหรียญทำน้ำมนต์ของท่านออกมาใช้นะไม่แปลก <coughs> ไม่แปลกไม่แปลก ไม่แปลกชีวิตเรามีค่านะ เสียดายเสียดายเงินไปก็เท่านั้นตายเร็วขึ้นนี่เรื่องจริงนะเอาเข้ามากันแล้วก็ตั้งคำถามกันได้เลยนะเจ้าทั้งหลายเอ่อเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์จัดของขวัญเข้ามานะแล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นได้เลยนะเออ <coughs> มีคนบอกว่าอะไรรู้ไหม นับวันอะโลกมนุษย์จะอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเงินทองก็หายากโรคก็เยอะ แถมโรคก็ระบาดกันอีกนะพอโรคระบาดมากๆมากๆแล้วคนคนก็โดนนะ พี เอ็ม อยู่ดีๆแต่ พี เอ็ม สองจุดห้า เคยเคยเกิดขึ้นในอังกฤษมาแล้วนะ คนคนคนล้มตายเป็นเป็นเบือเลยอะนี่เรื่องจริง นะเคยมีมาแล้วนะในเกาะอังกฤษอะบันทึกไว้เลยว่า พี เอ็ม สองจุดห้า รุนแรงมากเมื่อคืนนั่งดูนะ จริงๆอะ <coughs> มันมีมาตลอดแหละไอ พี เอ็ม สองจุดห้า แต่แค่เพียงว่ามันไม่รุนแรงเท่าช่วงหลังๆนี่ไง นะเพราะฉะนั้นต้องต้องเสกน้ำมนต์น้ำมนต์ของแม่บุญเรือนอย่างเงี้ยน้ำมนต์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำมนต์อ่ะที่เขาบอกว่าณเมืองไผ่สาลีอ่ะแล้วให้ ให้อะไรนะให้ให้คาถาพระปริตอ่ะนะแต่จริงๆแล้วเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยมีอานุภาพมาก นะยันทำน้ำมนต์ก็มีอานุภาพมากเหมือนกันนี่พูดตามจริงนะ ในที่เนี้ยนะเขาบอกแล้วว่ามันถึงยุคของ วัตถุมงคลอะไรอย่างเงี้ยคนบอกว่าไอ้นู่นนี่ละฉานวิชานี่ละฉานวิชาเนี่ยเราได้ทดสอบแล้วว่าใครจะอยู่รอดปลอดภัยได้ยุคนี้นะ ไม่เชื่อก็เรียบร้อยแต่ถ้าเจริญพุทธมนต์ประจำเทวดาเทพพรหมก็จะคุมคุมสังขารคุมร่างกาย ให้ให้ให้ตุยช้าหน่อยทำไมให้ตุยช้าหน่อยเพราะว่า ยังมีคุณต่อโลกยังมีคุณในการที่จะเจริญกรรมฐานยังสามารถสร้าง เขาเรียกว่าสร้างอะไรสร้างประโยชน์ให้กับโลกวิญญาณเหมือนเหมือนที่หลวงตามาพูดบอกว่า เขาจะให้ใครอยู่หรือไม่ให้ใครอยู่ขึ้นกับการสร้างประโยชน์ให้กับโลกวิญญาณนี่เรื่องจริงเลยนะ เพราะฉะนั้นนะประโยชน์ในโลกวิญญาณหมายถึงคนที่เจริญกรรมฐานสวดมนต์ทำสมาธิอยู่บ่อยๆแล้วก็สร้างบุญสร้างบารมีในโลก เร็วเข้าเจ้าทั้งหลาย เข้ามาแล้วกดแชร์ออกไปจัดของขวัญเข้ามาได้ สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพระมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตภาหุหาติพุทธามาอาอุนาโมพุทธายาเวราทโยเวรโคนายังเวราหิงสาเวราทาสีเวราทาสาเวราทิโยพุทธสา มานีมามาพุทธสัสวาหุมสมติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเรนะ นะไปสวดมนต์ให้กับตัวเองด้วยนะอย่างน้อยก็เป็นการชดใช้กรรมเวรเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม <coughs> มีพระพุทธเจ้าเคยขอในพานไว้ครั้งหนึ่ง สวดบูชาพระพุทธเจ้าได้ไหมอิติปิโสภควา ก็สวดตลอดทั้งชีวิตพอสวดไปเสร็จลงไปในเขตนรกก็ไม่มีใครรับ
บอยค่ะ
นะชื่ออะไรอาจารย์
คุย
อาจารย์บอย อยากทราบว่า เทวดาประจำตัวเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับอันนี้ต้องดูอันนี้ต้องไปดูในในไพ่นี้ครับ ไพ่นี้ไม่ตอบมาหลายครั้งแล้วไพ่นี้เขาไม่ตอบผมบอกแล้วไพ่นี้ไม่ตอบไพ่ยิปซีไม่ตอบเดี๋ยวดูให้เขาไม่ตอบ เนี่ยเขาไม่ตอบให้เป็นไพ่สี่ถ้วยเนี่ยดูคุณดูเอาเหอะเนี่ยผมหยิบขึ้นมาเนี่ยจากกองเนี่ยเขาไม่ตอบแต่ถ้าจะดูต้องไปดูไอ้นี่ส่วนตัว นะอันเนี้ยนะนะต้องไปดูส่วนตัวในไพ่เทพ นะเออ ข้างหน้านี่เขาไม่ตอบให้จริงๆเนี่ยเห็นไหมผมดูให้
อาจารย์ชี้แจง
เป็นไพ่สี่ถ้วยเขาไม่ดูเนี่ยไงเขาไม่ดูให้เนี่ย ไพ่ก้มหน้าเขาไม่ตอบ
เออชี้แจงว่าเหตุอันใด
ต้องไปดูส่วนตัว นะต้องไปดูส่วนตัวเหตุเนี่ยก็คือว่าต้องไปดูส่วนตัวเพราะว่าปัญหาคือผมไม่สามารถดูข้างหน้านี้ได้เพราะว่าปัญหาก็คือว่าเขาไม่ตอบ ไพ่ยิปซีเขาไม่ยอมตอบให้ถ้าอยากดูจริงๆต้องไปดูบอกแล้วไปดูในไพ่เทพพลังจิตซึ่งผมไม่ได้ดูข้างหน้านี้มาตั้งแต่แรกผมไปดูส่วนตัวเป็นส่วนใหญ่ ใครจะถามอะไรเกี่ยวกับพลังจิตต้องไปดูเบื้องลึกนะผมตอบได้แค่นี้คุณก็เห็นกับตาเนี่ยผมใช้ไพ่ยิปซีดูข้างหน้าเนี่ย ไพ่ยิปซีเขาไม่ยอมตอบให้เห็นว่าเป็นสี่ถ้วยแล้วนั่งก้มหน้าเขาไม่ตอบเลยอ่ะ หลายครั้งแล้วถ้าคุณมาถามผมกี่ครั้งกี่ครั้งเขาก็ไม่ยอมตอบผมบอกจริงเขาไม่ตอบ ไพ่ยิปซีเขาไม่ยอมตอบให้ถ้าอยากรู้เรื่องเทวดาส่วนตัวต้องไปดูส่วนตัวครับบ้านเขียวครับ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก นะต้องไปดูส่วนตัวจริงๆนะ ผมไม่ไม่มาโกหกหรอกก็เห็นกับตาด้วยกันเนี่ยแหละ เห็นกับตาด้วยกันไหมล่ะผมหยิบมาอะไรอาจารย์โอ้
อาจารย์ท็อปจริงจัง บอกว่าอาจารย์ท็อปจริงจังกับเรื่องนี้ดูเล่นๆไม่ได้
ก็ผมมาดูจริงจังกับเรื่องนี้ผมไม่สามารถมาดูเล่นได้ผมบอกแล้วว่าตาตาผมอะเป็นหนองมาหลายครั้งแล้วผมถึงไม่ดูแล้วไงเรื่องนี้แต่ตอบให้ไหมตอบแล้วไงตอบด้วยไพ่ยิปซีมันไม่ตอบให้นั่งนิ่งเลย ไพ่สี่ถ้วยนี่คือเขาไม่ยอมตอบ อ้าวเข้ามากันก็จัดของขวัญเข้ามาแล้วก็ถามกันได้เดี๋ยวสักพักผมก็จะไปแล้วนะ เข้ามาแป๊บๆแหละเดี๋ยวไปทำอีกอีกเก้าคลิปที่เหลือนะที่บ้านแดงต่อ ผมบอกแล้วเขาไม่ตอบให้ไพ่ยิปซีให้ถามให้ตายไงก็ไม่ตอบเขาเป็นอย่างนี้แหละไพ่ยิปซีเขาไม่ยอมตอบถ้าเรื่องเทวดาประจำตัวอยากรู้จริงต้องไปดูในไพ่เทพส่วนตัว
ตรวจองค์ตรวจเทพ
นะตรวจองค์ตรวจเทพถึงจะดูกันได้ไม่งั้นไม่เขาไม่ตอบข้างหน้านี้เขาไม่ตอบกันอ่ะ เข้ามากันแล้วก็กดนะของขวัญเข้ามาแล้วก็ตั้งคำถามกันได้เลยเพราะเดี๋ยวพักหนึ่งก็มา บ้านเขียว แดงคืออะไรบ้านแดงคือเป็นไอ้นี่ ช่องอีกช่องหนึ่งบ้านเขียวก็ช่องอีกช่องหนึ่ง <coughs> เป็นช่องเป็นเป็นเป็นไอ้นี่
เขาเขาไม่ให้พูดเป็น
เขาไม่ให้เขาไม่ให้พูดตรงๆอ่ะผมก็ตอบได้แค่เนี้ยถ้าคุณไปถามพวกคนที่เล่น TikTok เขาก็จะรู้กัน ว่าบ้านเขียวก็คืออีกบ้านหนึ่งบ้านแดงก็อีกบ้านหนึ่ง เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก อ่ะ
แอปพลิเคชัน
บ้านเขียว ตอบมากไม่ได้จาโน่ ถ้าไม่อยากถ้าไม่อยากไอ้นี่ถ้าไม่อยากอะไรถ้าไม่อยากต่อตอหลุดก็พูดมากไม่ได้เรื่องจริง ผมว่าหลุดไอ้ช่องช่องช่องอจุดท็อปอ่ะโดนไปแล้ว โดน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 อะไรระงับการถ่ายทอดสดไปแล้วไงผมพูดมากไม่ได้ นะ ถ้าบ้านเขียวบ้านแดงถ้าไปดูดูส่วนตัวดีกว่าเชื่อผมเถอะ
เรื่องไหนมาหานี่รู้จักเลย
ไม่ใช่ไม่รู้จักหรอกเขาไม่เข้าใจมั้ง
ก็ลองไปถามเพื่อนดูหมอครับ
พูดมากไม่ได้พูดมาก พูดมากไอ้นี่ต่อต่อเขาปิด นี่เรื่องจริง ต่อต่อปิดกั้นนะเครื่องธรรมดา เครื่องเครื่องไอ้นี่ TikTok อจุดท็อปอ่ะเป็นช่องหลักไง แล้วโดนสกัดจนถึงวันพุธอ่ะพุธบ่ายสามอ่ะถึงจะถึงจะถ่ายได้ไม่งั้นก็ทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะอืม
ข้าวปลาทูอร่อยมาก
เออ อ่ะเข้ามากันได้เร็วเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ผมบอกแล้วว่านะว่าทำตอตอทำตอตอมันมีกฎเยอะ กฎเยอะ ทำตอตอมีกฎเยอะแล้วก็ถ้าละเมิดกฎเขาเขาเขาไอ้นี่เขาแบนทันทีแบนก็คือว่า ระงับการระงับการไลฟ์สดออกไปเลยทันทีเลยผมก็เลยโดนมาแล้วไง ช่องออท็อปโดนไปแล้วไงเหลือช่องนี้อยู่เพราะฉะนั้นช่องนี้ก็เลยต้องพูดมากไม่ได้เลยเลยพูดอะไรไม่ได้เลยต้องเฉยๆไว้ นะถ้าอยากดูจริงๆก็ดูส่วนตัวแหละไปบ้านเขียวบ้านเขียวคุณไปถามใครเขาก็รู้บ้านแดงเขาถามใครเขาก็รู้กันแหละ
มาในแชทไปก็ได้
อะไรอาจารย์โออาจารย์โอเข้าเข้ารายการแล้วกัน
ในแชท ในแชท TikTok ก็มี
จริงๆเข้ามาในแชท TikTok ก็มีเอาตรงๆอ่ะจะเข้ามาก็ได้แต่จะเข้าหรือไม่เข้าอีกเรื่องนึงแหละนะ เข้ามาในแชท TikTok ก็ยังได้เลยช่องเนี้ยนะไปส่วนตัวก็ยังได้เลย อ้าวเข้ามากัน สวัสดีนะครับนะ สี่เจ็ดหนึ่งสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะเออเห็นเลขชัดเลยสี่เจ็ดหนึ่งนะสวัสดีครับสี่เจ็ดหนึ่ง นะสวัสดีนะอ่า สวัสดี นะ พี่ต่ายใจดีเหรอ พี่อะไรพี่ต่ายพี่ต่ายหรือพี่อะไรเออพี่ต่ายใจดีเหรอสวัสดีครับนะสวัสดีทุกท่าน ก็เข้ามากันแล้วก็พูดตรงๆนะว่ายุคเนี้ย ผมเล่าให้ฟังแล้วไงว่า พวกไอ้โควิดโควิดเสร็จใช่ป่ะโรคปอดอักเสบพอโรคปอดอักเสบแล้วก็มาไอ้นี่มาโรคอะไรนะ มาโรคไอ้อะไรอะ พี เอ็ม ใช่ไหมจริงๆ พี เอ็ม มันเป็นปรากฏการณ์สมัย อังกฤษนะเกาะอังกฤษ เกาะอังกฤษแต่เราโดนไอ้นี่ โดนอะไรอะเขาเผาเผาพวกไอ้ซอไอ้เนี่ยตอ ตอข้าวโพดอะใบข้าวโพดทั้งหลายเผาผ่านเผากันอะเผาพวกไอ้เนี่ยพวกข้าวโพดมั่งพวกอะไรมั่งอะพวก พวกไอ้เนี่ยพวกอ้อย
ถังขยะ
ใบใบอ้อยเผาขยะเผาอะไรจริงๆอ่ะไม่ควรเผาหรอกจริงๆอ่ะควรเอาหมกหมกแล้วเอาดินกลบ มันจะกลายเป็นปุ๋ยชั้นเลิศเลยแหละ นี่เรื่องจริงนะเพราะว่าคนก็ไปซื้อปุ๋ยมาใช่ป่ะแต่ถ้าเราเราเราเอาใบมันลงไปไว้ข้างล่างนะแล้วขุดนะแล้วเอาใบลงลงไปฝังนะ มันมันก็จะได้ได้ปุ๋ยชั้นเลิศเลยแต่แค่เพียงว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยคิดอย่างนั้นคนส่วนใหญ่คิดว่าทำลายหน้าดินก่อนแล้วค่อยไปว่ากันอย่างอื่นคิดกันอย่างเงี้ย มันก็เลย พี เอ็ม มันก็เลยกระจายไปทั่วหมดนะแล้วคนก็เลยกลายเป็นโรคปอดโรคมะเร็งโรคอะไรกันมั่งไปเรื่อยนะ แล้วความจริงอ่ะมันยากนะเพราะการที่เราจะไปเตือนอะไรใครเนี่ยแล้วเขาไม่ฟังกันเนี่ยนะ กดแชร์กันออกไปเจ้าทั้งหลาย เพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ เร็ว นะ เดี๋ยวสักพักก็จะออกละนะดูดวงพักๆกันแหละนะอย่างที่เล่าให้ฟังอะว่ายุคเนี้ยยุคมหาภัยพิบัติด้านเศรษฐกิจเมื่อกี้นี้ เดินตอนเดินมานะเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหก่อนเมื่อเมื่อเมื่อประมาณสักก่อนโควิดนะ แถวห้างแถวอะไรเนี่ยคนเดินกันให้ลืมเลย แต่พอมาถึงยุคนี้ใช่ป่ะ คนคนไม่มีเงินจะเดินกัน ไม่มีเงินจะเดินเดินไปไหนก็ไม่มีเงินจะซื้อของอ่ะ มันมันรู้สึกได้เลยว่าไม่ไม่มีเงินจะซื้อของ มันเป็นยุคภัยเศรษฐกิจยุคพระคาถาเงินล้านนะยุคพระคาถาพระฉิมพลีแม่บุญเรือนอย่างเงี้ยณชารีติชิมพารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาราโพมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเมเนี่ยสวด สวดมนต์ไปเถอะ เชื่อเมื่อสวดมนต์ไว้ก่อนในยุคนี้สวดมนต์ไว้ก่อนเหมือนกับ เราสร้างฐานไว้อะเวลาเราเจอเจอศึกนอกศึกในเนี่ยฐานเราจะช่วยเราฐานก็คือบุญไงบุญเก่าๆที่เราเคยทำไว้ทั้งหมดมันจะมารวมตัวกันนะคนสวดมนต์นะรวมตัวนี่หมายถึงว่าเหตุ เคยมีครั้งหนึ่งหลวงปู่ชอบฐานสโมเคยพูดไว้นานแล้วว่าอะไรรู้ไหม เวลาคนน่ะ คนที่ไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาเนี่ย จะไม่มีลาภเพราะอะไรเพราะว่าให้สังเกตดูให้ดีๆคนที่สวดมนต์ภาวนาเนี่ยจะมีกำลังหนุนตลอดแต่ถ้าคนที่ไม่สวดมนต์ไม่ภาวนาเนี่ยเวลาเวลามันโดนกร่อนในอ่ะกร่อนในนี่ก็หมายถึงว่าโดนแบบเหมือนกับว่าเงินไม่เหลืออะไรไม่เหลือเนี่ยเขาบอกว่าคนน่ะถ้ามีบารมีนะเวลาเข้าตาจนน่ะบารมีจะมาช่วย แต่ถ้าเกิดไม่มีบารมีเนี่ยนะสังเกตดูง่ายๆคนนั้นจะมีชีวิตมีอุปสรรคนะอยากจะได้แบบของเล็กของน้อยแม้กระทั่งมือถือแม้กระทั่งทำฟันใช้เงินเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีเงินถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้สร้างบุญไว้เลย บุญในที่เนี้ย เป็นกระแสบุญที่พระพุทธเจ้าทิ้งไว้ให้นะการสวดมนต์การทำสมาธิเนี่ยแต่แค่เพียงคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจเพราะคนส่วนใหญ่บอกว่าอะไรรู้ไหม มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น แต่จริงๆแล้วอ่ะเราอยู่ในยุคที่มีพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองก็คือยุคยุค ห้าพัน ปีเนี่ยตลอดปีนี้ปี สองพันหกร้อย กว่า มันมันก็ยังมีบทบทสวดพุทธมนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็ไม่เชื่อไอ้คนที่ไม่เชื่อเขาก็บอกว่า พุทธมนต์พุทธมนต์ช่วยอะไรได้บอกเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะแล้วก็ด่าไปเรื่อยอ่ะ คือพูดแบบไม่คิดอ่ะ เดี๋ยวนี้คนฟังคนคนฟังคนไม่คิดเยอะนะคนฟังแบบไม่คิดก็คือคนไม่ปฏิบัติคนไม่สวดมนต์ไม่ทำสมาธิ เมื่อก่อนนู้นเคยมีนายพรานเนี่ยที่เล่าให้ฟังอ่ะนายพรานอ่ะ พระพุทธเจ้าขอบูชาเราอย่างเดียวได้ไหมท่านก็บอกได้ มาคือแกไม่มีศีลอยู่แล้วเพราะแกต้องฆ่าสัตว์ไงกรรมปาณาติบาตมันแรงไงแต่ว่าพอเวลาท่านตายแล้วท่านไปในนรกอ่ะปรากฏว่าพวก พวกอะไรพวกเขาเรียกว่าพวกนายนายนี่พวกพวกที่ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรเขามานั่งนั่งเขาไม่มากันเลยเพราะว่าบูชาพุทธเจ้าแล้วก็เลยก็เลยไม่ไม่อยากเอาโทษแล้วในชาตินั้นๆนะในชาตินั้นๆเพราะฉะนั้นการสวดมนต์การทำสมาธิในยุคปัจจุบันเนี่ยมันทำให้คนหนึ่งไม่ฟุ้งซ่านสองไม่เป็นโรคจิตสามรักษาโรคประสาท นี่เรื่องจริงนะคนเป็นโรคประสาทเยอะเพราะอะไรหนึ่งคิดมากสองอยากได้มากยิ่งรู้มากยิ่งอยากได้ ยิ่งขึ้นสูงยิ่งหนาว ก็ลองนึกดูดิทุกวันเนี่ยกินหรูอยู่แพงใช่ไหมอยากเติบโตใช่ไหมอยากเติบโต นะไปดูนะโดนจับกันเป็นแถวอยากเติบโตนะเยอะ เพราะอะไรรู้ไหมโดนหลอกไปลงทุนทำหุ้นทำนู่นทำนี่แล้วสุดท้ายมันก็พังหมดอ่ะมันพังหมดยุคนี้ยุคปัจจุบันที่เราอยู่กันเนี่ย มีคนหมดตัวเยอะเป็นบ้าเป็นบอกันก็เยอะก็เหมือนกับคนนั้นนะที่บอกพาคนไปจะไปทำงานอิสราเอลไปทำงานที่อะไรนะ ที่อิสราเอลที่ออสเตรีย นะบอกคิดคนละหกหมื่นก่อนไปถึงไปถึงแสนห้าปรากฏว่าคนเป็นโอ้โหหกหกเจ็ดร้อยคนเนอะน่าคิดนะ เงินเป็นล้านหลายล้านน่ะลองนึกให้ดีๆดิเสร็จแล้วสุดท้ายก็โดนเทงานกันก็ไปทำงานไม่ได้ก็มีอยู่เยอะยุคเนี้ย คือ ถ้าเราคิดแบบคนปกติคือเราหาเงินแล้วเราใช้ไปให้พอก็พอแล้วคิดแค่นั้นนะอย่าไปคิดใหญ่คิดโตถ้าคิดใหญ่คิดโตเมื่อไหร่อ่ะอยากเติบโตเมื่อไหร่อ่ะถ้าถ้ามันเร็วข้ามตอนนะข้ามขั้นตอนเมื่อไหร่บรรลัยเมื่อนั้นน่ะ นะเหมือนเหมือนกับอะไรนะบิตบิตคอยอะไรนะเงินเงินสกุลบิตคอยอ่ะที่ที่ไปบริษัทที่สิงคโปร์ล้มอ่ะปรากฏว่าประเทศไทยก็หมดกันไปหลายสิบหลายร้อยล้านเลยเป็นพันล้านเลยมั้ง นะเหมือนกับโรงพยาบาลอ่ะที่เขาชวนไปลงทุนโรงพยาบาลอ่ะสองหมื่นกว่าล้านสองหมื่นห้าพันล้านอ่ะสุดท้ายล้มอ่ะล้มเพราะอะไรเพราะว่าขาดทุนไง เยอะเดี๋ยวนี้เป็นเยอะเพราะฉะนั้นจะลงทุนอะไรก็ระวังแล้วกันก็เอาแค่พอตัวนะขายสับปะรดขายผลไม้ยังยังยังจะได้กำไรกลับมาเผลอจะไม่ได้เอาด้วยนะต้นทุนแพงนะ ทุกวันเนี้ยไปเดินตามห้างดูดิโอ้โหคนโล่งเลยเดี๋ยวนี้ถึงเดินก็ไม่มีเงินน่ะ เขาไม่ค่อยจะใช้เงินกันเดินตามห้างตามตามตามห้างอะนะ ไปเดินตามวัดก็นั่งทำบุญทำบุญก็ขอ ยี่สิบบาทขอหมื่นล้านโอ้โหตายละชีวิตนะ มันเป็นไปยาก ถ้าถ้าไม่เคยสร้างบุญใหญ่ไว้ ถ้าสร้างบุญใหญ่ไว้มันก็ได้มั่งแหละนะ <laughs> เอาละเวลาก็ใกล้จะหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ช่วงค่ำๆนะ ไปก่อน ได้สามเพชรเองเว้ย เออ ดูนี้ได้กี่ตอน ได้เจ็ดตอน ยังดีได้คลิปมามั่ง อยากเติบโต The Icon
อิ่ม
อิ่มก็ดีละ อิ่มก็เตรียมตัวไป
ปลาทูอร่อย
ไปอาบน้ำอะไรนะ
ข้าวปลาทูอร่อย
เออ ดีละ เจ้าจะได้ยิ่งใหญ่ เลือดจะได้สะอาดกินข้าวกับปลาทู
ยังไง
ก็ปลาทูเขาบอกมันมีโอเมก้าสาม มันสามารถล้างเลือดให้สะอาดได้ เลือดจะบริสุทธิ์มาก ถ้าพรุ่งนี้มีการเจาะ แต่ถ้าไม่มีการเจาะก็แล้วไป
เจาะไปแล้ว
อืม
ตั้งแต่วันพุธแล้ว
อืม ดีแล้ว อย่างยิ่งใหญ่
แต่ตอนนี้ที่กำลัง กังวลก็คือไม่ยอมโอนเงินมาให้
อืม
คุณแม่ไม่สะดวกโอนเงินให้เหรอคะ
เร็วสิเจ้า
คุณแม่ไม่อ่าน เอาเดี๋ยวรีบไปอาบน้ำก่อนจะได้เรียกคนมาทำรถ โอ้ย เอาเดี๋ยว โอ้ยปวดท้องเลย ท้องตรงเนี้ยอีกแล้ว ตรงเนี้ย
ก็มันยุยย่อย้อยลงไปไง ตัวเมื่อก่อนเขาก็มีเขาก็เจ็บ โอ้ ตอนหลังเขาเข็ดไงเขาเลยกินเขาเลยกินน้อยไงกินแต่ผลไม้ตอนค่ำๆเข็ดไง ก็อยากกินได้เหมือนก่อนแต่มันกินไม่ได้แล้วต้องกินเป็นผลไม้
เอ้ยแมวอ่ะแมวแมวอะไรก็ต้องนั่นน่ะชื่อแมวอะไรในกลุ่มนั่นน่ะออกไม่ได้
เออ เออช่างมันเถอะโอ้ ปล่อยให้แม่งรบกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันไปจัดการกันเราก็ไม่อยากไอ้นี่หรอกผมทำอะไรกลุ่มก็ทำลำบาก เออ